เช้านี้เราจะลองย้ายที่จิบกาแฟกันหน่อยนะครับ ก็จากเคยนั่งกินหน้าห้องนอนนะครับ ก็จะย้ายนะครับ ที่ไหนไปดูกัน นี่นะครับย้ายที่แล้วก็จะหวาดเสียวหน่อย เดี๋ยวไปเอาอาหารปลามาก่อนแป๊บหนึ่งสร้างบรรยากาศขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง นี่แหละครับ เรื่องสร้างบรรยากาศบอกผมถึงจะเสียว แต่ก็ได้อ่ะ จิบกาแฟชมปลากัน อืม อร่อย ปลาบึกเริ่มมากินกันแล้ว โอ้โห เห็นอย่างนี้ก็มีความสุขแล้วครับ พี่น้อง